เพื่อนๆเชื่อไหมว่าอาทิตย์หนึ่งนี่ผมกินหมูกระทะมากกว่า 3 วันนะ คือมันเป็นกับแกล้มที่ผมชอบที่สุดแล้ว แล้วมันเกี่ยวอะไรกับงานวันนี้ ใช่แล้วครับ ผมจะทำโต๊ะเอาไว้สำหรับกินหมูกระทะโดยเฉพาะ คือที่บ้านผมเนี่ยมันก็มีโต๊ะกินข้าวอยู่แล้วใช่ไหม แต่ถ้าเราจะเอาไว้สำหรับกินหมูกระทะมันจะสูงเกิน เวลาเอาเตาไปวาง แล้วก็กระทะวางอีก คือมันกินลำบากอะครับ และถ้าผมจะทำโต๊ะขึ้นมาอีกหนึ่งตัวให้มันไซส์ได้ขนาดเท่ากันเนี่ยมันก็หาพื้นที่เก็บยากครับ เดี๋ยวดีไซน์ให้มันพับเก็บได้ดีกว่า ก็เอามาใช้งานเวลาที่เรากินหมูกระทะโดยเฉพาะอย่างนี้ครับ หรือใครจะเอาไอเดียเนี้ยไปทำเป็นโต๊ะแคมปิ้งก็ได้นะครับ ผมว่า work ดีนะ แต่แนะนำว่าให้ใช้ไม้หนาสัก 15มิลลิเมตรครับกำลังพอดีไม่หนักมาก แล้วก็ใช้เป็นไม้สนจะดีกว่านะครับ เพราะว่าไม้พาราประสานน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะ ผมก็จะเริ่มจากการทำแผ่น top ด้านบนนะครับ ก็ทำเป็นคู่เลยที่เราจะเอาไว้ใช้พับเหมือนกระเป๋าอะครับ ส่วนด้านในเนี่ยผมจะตีเป็นโครงเอาไว้สำหรับซ่อนขาเวลาที่เราพับ และตัวบานพับเนี่ยจะเจาะฝังลงไปด้านในเลย เพื่อให้ตรงกลางนี่มันแข็งแรงครับ คือผมลองขึ้นยืนแล้วนะ 70 กิโลนี่สบายๆแล้วครับ แต่ขึ้นไปคนเดียวพอนะไม่ต้องขึ้นไปทำอะไรกัน 2 คนนะครับ ความตั้งใจของผมจริงๆตอนแรกเลยอะจะใส่เป็นขาเหล็กที่พับได้นะ แต่พอสั่งแล้วของมันมาถึงนี่มันมีข้อผิดพลาดนิดหน่อยครับ สุดท้ายก็น่าจะจบที่ขาไม้เหมือนเดิมแหละ ก็ใช้ไม้สนเหมือนกันครับ ผมก็จะไม้สนที่เป็นเศษๆเนี่ยนะครับมายัดเข้าเครื่องรีดใน2-3วันมานี้คนทักมาหาผมเรื่องเครื่องรีดไม้เยอะมากเลยนะครับ อารมณ์ถามแบบว่ามันจำเป็นหรือไม่จำเป็นอย่างเงี้ย คือผมตอบไม่ได้นะครับ ต้องดูลักษณะงานของเราเป็นหลักดีกว่า ว่าไม้เราเป็นลักษณะแบบไหน ถ้าเป็นไม้สำเร็จรูปเนี่ยยังไม่ต้องซื้อก็ได้ครับ แต่ถ้าเป็นงานลักษณะแบบผมเนี่ยมีไว้ก็ดีครับ แต่ผมขาดไม่ได้นะ คือผมต้องใช้ประจำทุกคลิปเลยครับ ผมจะต้องมีเครื่องรีดไม้ ส่วนงานชิ้นนี้ผมจะลงเป็นยูรีเทนสูตรน้ำเหมือนเดิมนะครับ คือโอกาสที่เขาจะได้รับแรงกระแทกจากเตาถ้วยจาน หรือแม้กระทั่งว่าจะโดนแดดโดนฝนบ่อยๆอยู่แล้วครับ ตัวยูรีเทนเนี่ยก็จะมีความแข็งแรงกว่าแลกเกอร์ แต่สีอาจจะออกเหลืองๆหน่อยครับ ส่วนขาเนี่ยผมจะลงเป็นแลกเกอร์ให้เพื่อนๆดูครับ เปรียบเทียบว่าสีมันต่างกันแบบไหน แต่ถ้าเราจะไปใช้กับพวกไม้สักไม้วอลนัทที่เป็นเนื้อสีเข้มอะครับก็จะไม่มีปัญหา คือพวกไม้ที่เป็นเนื้อสีขาวอะอย่างไม้สนไม้พาราประสานเนี่ยเขาจะออกเหลืองๆแบบนี้แหละครับยูรีเทนเป็นบางยี่ห้อนะไม่ได้เป็นทุกยี่ห้อนะครับก็แล้วแต่ความชอบครับใครชอบสีเดิมๆธรรมชาติก็เลือกเป็นแลกเกอร์ใครที่ชอบแบบสีไม้อมเหลืองหน่อยก็เลือกเป็นยูรีเทนได้ครับเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับโต๊ะเอาไว้กินหมูกระทะแบบพับได้หมูกระทะยังไม่มาถึงผมก็จะจิบโซดาเพียวๆรอไว้ก่อนนะครับถ้าพี่ๆสนใจเครื่องมือหรืออุปกรณ์ตัวไหนที่อยู่ในคลิปก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะหาพิกัดมาปักให้อีกทีเอาไว้เจอกันโปรเจกต์ถัดไปครับ